หน้าประตูบ้านเนี่ยก็จะมีแบบรายชื่อสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิต เสียชีวิตเสียชีวิตสรุปว่าเหลืออยู่คน
อ๋อ
เหลืออยู่คนเดียว
เดียวใช่
7 คนเหลือคนเดียวด้วย
อ๋อเหรออืม
อึ้งไปเลยอะแบบว่ารู้สึกว่าน้องเขาแบบมีใจที่แบบใหญ่มากแล้ว แมนอะพี่
จริงๆไม่ใช่เพราะชมพู่ที่อยากเจอน้องเจนะครับน้องเจเขาก็อยากพบคุณชมพู่เช่นเดียวกันน้องเจมา
อืม ค่ะ
ท่านผู้ชมครับสำหรับมุมมองน่ารักน่ารักที่เมื่อสักครู่นี้เราบอกไว้นะครับมุมน่ารักของน้อง Chompoo Araya ฮาเกตเห็นมาเธอดูดุลุยๆอย่างนี้นะฮะ
อืม
ขับรถแข่งอะไรอย่างนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วน้องชมพู่นะครับไม่ได้ไปลุยอะไรที่ไหนนะเธอไปสร้างวันวานสุดประทับใจที่บ้านน้ำเค็มครับท่านผู้ชมครับจังหวัดพังงา
ค่ะ อื ม
ที่ได้มีประสบเหตุนะซึนามินะฮะอย่างรุนแรงประทับใจอะไรยังไงขนาดไม่ลืมเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับที่ไปที่นั่น
ค่ะ ซึนามิ
ก็จริงๆก่อนอื่นต้อง เท้าความก่อนนิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าถามว่าวันวานของชมคืออะไรใช่ไหมคะชมก็จะนึกถึงประสบการณ์ที่ได้ตอนที่มาเรียนโทที่คณะจิตวิทยาที่จุฬาเนี่ยค่ะคือมันก็จะ
อือฮึ ครับ
มีเหตุการณ์มีประสบการณ์อะไรเยอะแยะที่เราไปกับเพื่อนๆไปกับอาจารย์ไปกับที่คณะอะไรเงี้ยแล้วก็มีอันนึงที่รู้สึกว่าแบบ
อืม ครับ
เอ้ยมันแบบเป็นประสบการณ์ที่แบบมันอิ่มมากแล้วมันก็แบบเราเรียนรู้กับมันมากก็คือตอนที่ได้ลงไปที่พังงาที่บ้านน้ำเค็มนะคะใช่ค่ะก็คือลงไปกับคณะอะค่ะคือ
ครับ อือบ้านน้ำเค็ม อืม ครับ
ของชมนี่เป็นสาขาจิตวิทยาการปรึกษาใช่ไหมคะก็คือทางคณะเราก็คือคงพยายามคิดแหละว่าในฐานะที่เราเป็นตรงนี้เราเป็น counseling เป็นจิตวิทยาการปรึกษาเนี่ยคือเราจะให้อะไรกับเขาได้บ้างซึ่งโอเคละมันเราคงจะไม่ได้มีแบบมีข้าวสารมีข้าวของมีอะไรอย่างเงี้ยจะไปให้เขาแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่เราเรียนรู้วิชาชีพอะไรของเราเนี่ยสิ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือเหมือนกับไปเยี่ยมอะไปทักทายเขาแล้วก็ มีอะไรก็คือพูดคุยอะแต่สำหรับเคสที่แบบว่าที่
อืม
ครับ
รู้สึกว่าเขาจะค่อนข้างซีเรียสอะไรเงี้ยก็คงจะต้องมีส่งต่ออะไรให้ก็คือมันก็คงจะ
ค่ะ
อืม
เกินระดับอย่างที่พวกชมจะรับมือไหวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
คือไปกันกับคณะอะค่ะก็
ครับ
เช้ามาเขาก็จะนั่งรถทัวร์คันใหญ่ๆไปกันทั้งคณะเลยแล้วเขาก็จะไปหย่อนตามจุดต่างๆตามอะไรเงี้ยค่ะของชม
ครับ
อืม
ก็ได้ไปลงที่บ้านน้ำเค็มค่ะ
แล้วไปเจอใครอยู่คนหนึ่งซึ่งบอกประทับใจมาก
น้องเจ
ก็
น้องเจประทับใจเรื่องอะไรน้องเจฮะ
ใช่ชื่อน้องเจ ดูทีวีอยู่หรือเปล่า
น้องเจไม่รู้ดูทีวีอยู่หรือเปล่า
ก็เป็นน้องคนนึงอะค่ะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงคือตอนนั้นมันจะเป็นบ้านเหมือนบ้านพักชั่วคราวอะเราก็จะไปดูไปเดินดูตามแต่ละบ้านแบบสวัสดีค่ะแบบคุณยายเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเจอบ้านหลังนี้ก็คือเห็นหน้าประตูบ้านเนี่ยก็จะมีแบบรายชื่อสมาชิกในครอบครัวเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ ครับ อือฮึ
ๆอืม
ครับ
แล้วก็
เขามีอยู่กี่คน
สมาชิกในครอบครัวรู้สึกจะมี7คนนะคะก็จะเป็นชื่อคนนี้เสียชีวิต
อ่าฮะ
เสียชีวิต เสียชีวิตจนมาถึงชื่อน้องเขาอะค่ะก็คือมีชีวิตก็คือสรุปว่าเหลืออยู่คน
ครับ อ๋อ
เหลืออยู่คนเดียว
เดียวใช่
7 คนเหลือคนเดียวแล้วอีก6คน
อ๋อเหรอ
ใช่พูดแล้วขนลุกเลย
ตายหมดแล้วเหรอเสียชีวิตหมดแล้ว
ใช่ก็เข้าไปนั่งคุยกับน้องเขาน้องเขาอยู่
น้องเจ
อืม
คนเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวนะผมถามนิดนึงว่าเห็นบอกว่าตอนไปเจอเด็กคนนี้ มีวิธีคิดที่ให้กำลังใจตัวเองด้วยเหรอน้องเจนี่
ใช่คื
ยังไงฮะ
อหลาย ๆ ครั้งเลยที่คนจะมาถามเราค่ะว่าลงไปเนี่ย
อืม
เราไปช่วยอะไรเขาหรอเราไปให้อะไรเขา
ครับ
ชมก็บอกไม่รู้เหมือนกันว่าชมให้อะไรเขาคือโอเคเราไปอยู่เป็นเพื่อนไปอะไรกับเขาแต่ว่าคือชมรู้สึกว่าชมได้รับจากเขามากมากกว่าซะอีกอ่ะ
อืม
คืออย่างกรณีของน้องนี่ก็คือแบบ
อืม
ให้ข้อคิดอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าอุ้ยเด็กคนนี้แบบแมนมากอะก็นั่งคุยกับน้องแบบเป็นชั่วโมงแล้วก็แบบว่าคือน้องเขาแทบจะน้ำตาไม่ไหลก็คือมีน้ำตาคลอบ้างแต่ว่า
อืม
มีอยู่คำหนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่าสะกิดใจมากก็คือว่าเรา น้องเขากำลังเล่าเรื่องเขาอยู่แล้วก็เห็นพระเขาว่ามีพระอยู่บนหิ้งเงี้ยค่ะแล้วก็
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ถามเขาว่า น้องเจครับน้องได้ พระเนี่ยได้มาจากไหนเพราะว่าคือ
ครับ
เราก็สันนิษฐานได้ว่าเขาไม่เหลือทรัพย์สมบัติอะไรติดตัวเลยแต่ว่าในบ้านเขาก็พอจะมีของข้าวของเครื่องใช้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าทางมูลนิธิเขาให้มาอะไรเงี้ยคือของทุกอย่างในบ้าน
อืม ครับ
อืม
เขาได้มาจากมูลนิธิหมดเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็ถามเขาว่าแล้วเราไหว้พระบ้างไหมสวดมนต์ไหว้พระบ้างไหมเขาก็บอกก็สวดครับอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่าเวลาสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยขออะไรเขาบอกว่า
อืม ครับ อืม
เนี่ย ขอให้พ่อแม่พี่น้องไปดี
อื
เราก็รู้สึกว่า
ม
โอ้โห
คือแบบอึ้งแบบอึ้งไปเลยอะแบบว่า
อืม
เฮ้ยแบบ คือเขาแย่มากอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
สิ่งที่เขาพูดนี่คือแบบ แมนอะพี่
อืม
ไม่ได้ขอให้ตัวเอง
ให้ตัวเองสบายหรืออะไรอย่างงี้นะแต่ขอให้พ่อแม่พี่น้องอะนะ
อ่า คนที่ไปแล้วขอให้ไปได้ดี
ใช่ก็เลยแบบว่า เนาะแม้แต่คนที่เขาแบบว่าเจอแบบอะไรแบบเนี้ยคือเขาก็ยังมีมุมแบบนี้ได้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า เด็กแบบตัวแค่เนี้ยคิดอะไรได้แล้วก็แบบคือรู้สึกว่าน้องเขาแบบมีใจที่แบบใหญ่มากแล้วก็คือยิ่งพอไปวันหลังๆไปคุยกับน้องไปอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
อืม
เนี่ยอนาคตนะคือเหมือนเขามีแผนอนาคตอะไรเขาแบบอยู่ในใจหมดเลยนะเขาบอกว่าเขาจะทำอย่างนั้นเขาจะทำอย่างนี้เนี่ยเขามีสวนยางนะโตขึ้นไปเขาจะต้องทำไอ้นั่นเขาจะต้องทำไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ โอ้โอ้มีความคิดไอเดียเยอะเลยนะ
ใช่แล้วเขาก็คุยให้ฟังว่าเนี่ยบ้านผมกำลังสร้างอยู่นะเนี่ย
อืม
ครับ
เดี๋ยวแบบเดือนนั้นเดือนนี้จะขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อืม
อืม
เขาก็พาไปดูบ้านเขาด้วยนะ
อ่า
แต่ว่าตอนนั้นบ้านเขายังไม่เสร็จก็คือบ้านเขาก็สร้างอยู่ตรงตำแห
ค่ะ
น่งที่เดิม
น้องชมพู่ไปอยู่กี่วันนะที่นั้น
ประมาณ5 วันนะคะ
5 วัน
อืม
ก่อนกลับมาไปหาน้องเจไม่เจอ
ใช่ไม่เจอ
เห็นบอกเขียนจดหมายหาน้องเจไว้
ก็เขียนจดหมายทิ้งเอาไว้บอกพี่ไปก่อนนะอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะอะไรเงี้ยค่ะก็เขียนจดหมายทิ้งเอาไว้แล้วก็ลงชื่อเราอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนั้นจนถึงวันนี้นี่นานหรือยังคะที่ไม่ได้เจอน้องเจ
เป็นปีแล้วอะค่ะ
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์แรกๆ
ไม่ได้เจอเลย
ใช่คือตอนนั้นคือยังไม่ครบรอบ1
เลย
ปีเลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าน้องเจนี่เป็นคนที่ คุณชมพู่ประทับใจนะประทับใจนะฮะรู้ไหมว่าน้องเขาก็รักน้องชมพู่ด้วยนะจริงๆไม่ใช่เพราะชมพู่ที่อยากเจอน้องเจนะครับน้องเจเขาก็อยากพบคุณชมพู่เช่นเดียวกันเดี๋ยวพบกับเขาเลยดีกว่าน้องเจครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
น้องเจ มาแล้ว เราหาน้องเจเจอด้วยเอาเชิญเชิญเชิญครับน้องัเจครับ
สวัสดีคร บ ชมพู่
โอ้ยโตเป็นหนุ่มแล้ว
ตอนนี้อายุถึง22แล้วนะครับอ๋อไม่ถึงนะฮะไม่ถึงนะฮะ
ยัง 12 13อายุเท่าไหร่
12 13
เจอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ15 ปีครับ
15
15 ปีนะครับน้องเจโอ้โหนี่ต้องพี่ชมพู่เขาประทับใจหนูมากเลยนะ
ค่ะ
ครับ
และได้อ่านจดหมายพี่ชมพู่เปล่า
ได้อ่านครับ
พี่ชมพู่เขียนว่าอะไรบ้างครับน้องเจครับ
เขียนว่าพี่ชมพู่กลับก่อน
อืม
ฝากคนข้างบ้านไว้ครับ
ครับรู้สึกไงบ้างที่พี่ชมพู่ลงไปพูดคุยกับเราตอนนั้น
รู้สึก ประทับใจมากครับ
ประทับใจมากนะตอนนี้บ้านสร้างเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะเรียบร้อยนะ
ขึ้นบ้านใหม่แล้ว
ครับ
อ๋อ
แล้วตอนที่เจเจอพี่ชมพู่รู้ไหมครับว่าพี่เขาเป็นดารา
โอเค
ตอนแรกไม่รู้
ตอนแรกที่ไม่รู้ก่อนครับ
รู้ ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่รู้หรือไม่เชื่อตัวเองว่าแบบเฮ้ยดาราจะมาเยี่ยมเรา
ผม ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นพี่ชมพู่หรือเปล่าแต่ว่า ผมคลับคล้ายคลับคาคุ้นๆครับ
คุ้นๆไหม
อ๋อรู้สึกอีกเลยว่าคนนี้สวยจัง โอเคน้องเจครับน้องเจตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
คุระบุรีพิทยาคมครับ
อยู่ที่แถวนั้นหรือเปล่าฮะ
พังงาหรือเปล่าครับ
หรือ
พังงาครับ
พังงานะฮะอยู่กับใครครับแล้วอยู่กับใคร
อยู่กับย่าครับ
อยู่คุณย่านะโอเค
ครับ
เราได้ทำร้านอะไรไหมที่บอกว่าจะเปิดร้านขายกับข้าวอะไรอ่ะ
อ๋อ ได้ทำครับ
อืม
อ๋อเหรอตอนนี้เปิดร้านขายกับข้าวทำกับใครบ้าง
ครับ น้าทำ
คุณย่า หรือใคร
แล้วก็น้าไปทำต่อที่เกาะลันตาเพราะฝรั่งให้ทุนไปทำที่
นะ
อ๋อกอลันตานะอยู่แถวนั้นอยู่ใกล้ๆเนาะ
เกาะลันตาอีกครับ
แล้วตอนนี้ที่พังงาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
ดีขึ้นไหมหรือยังขาดเหลืออะไรอีกอะไรเงี้ย
ดีขึ้นครับ ดีขึ้นแล้ว
สิ่งที่ต้องการมีอีกไหม
ก็ผมว่ามันได้ครบกันหมดแล้ว
โอเค
อืม
นี่เขา
เนาะ ใจใหญ่จริงๆครับ
ได้ก็พอนะแค่นี้ก็พอแล้ว
อืม
อืม
ใช่
ครับ
ชมพู่นะครับมีอะไรอยากจะบอกน้องบ้างเอ่ย
<laughs>
เออ
มีไหม ไม่ได้เจอกันมาปีหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วแสดงว่ายังจดจำน้องเขาได้อยู่นะ
ก็ ใช่
นะฮะ มีอะไรอยากจะบอกน้องบ้างไหม
ก็ให้เป็นเด็กดีเนาะอย่างที่เคยบอกอะค่ะแล้ว
ก็
อือฮึ
ก็ เจเป็นนักสู้
อืม
ค่ะแล้วก็ ขอให้มีแรงสู้แบบนี้ต่อไปแล้วก็คือไม่ใช่เฉพาะเจคนเดียวอะค่ะก็คือ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่ที่นู่น
อืม
อืม
นี่เป็นสิ่งที่พี่ชมอยากบอกน้องเจน้องเจวันนี้เจอพี่ชมมีอะไรอยากจะบอกพี่ชมพู่ไหมครับ
อ่ะ ครับ
พูดไม่ออกเหมือนกันผม
พูดไม่ออก เดี๋ยวพูดไม่ออกเหมือนกันเนาะเห็นบอกว่าอยากได้ลูกฟุตบอลนะครับ
ครับ
อยากได้อุปกรณ์กีฬา
ครับ
โน ได้เลยวันนี้เรามีลูกฟุตบอลมาให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นดาวเต็มไปหมด
ครับ
อื
นี่ให้พี่
เลย
ม
นะให้พี่ชมพู่มอบให้ดีกว่า
นี่ครับ
เนาะโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
นะ
บอกเขาเรียนหนังสือก่อน
วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับน้องเจนะครับได้ทั้งกำลังใจได้ทั้งอุปกรณ์กีฬาไปแล้วนะครับก็ขอให้เรียนเก่งๆเหมือนอย่างที่เราหวังและตั้งใจไว้นะครับจุดมุ่งหมายอยู่ข้างหน้า
ค่ะ ค่ะ
อืม
อีกไกลนะต้องเดินไปให้ถึงนะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับมาร่วมรายการกับเราน้องเจนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณน้องเจครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวอ้อมให้ชมพู่กับน้องเจเนี่ยนะคะเขาคุยกันให้หายคิดถึงก่อนนะคะแล้วในช่วงหน้าเนี่ยยังมีเรื่องราวอีกนะคะว่าน้องชมพู่กับ
ครับ ฮะ
น้องเวิร์น
อ๋อน้องเวิร์นมีน้องเวิร์นอีก
น้องเวิร์น
น้องเวิร์น
มีน้องเวิร์น
มีน้องเวิร์นอีกนะคะแต่ว่าน้องเวิร์นนี่จะเป็นใครนะคะต้องสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับ โอ